สำหรับโมดูลนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการใช้ความรู้ภูมิปัญญาและนวัตกรรมในการทำการเกษตรแม่นยำนะคะ สถานการณ์และแนวโน้มของนวัตกรรมเกษตรแม่นยำสูงของประเทศไทยนะคะ จะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการนำเทคโนโลยีเกษตรแบบแม่นยำสูงนำมาใช้ในภาคการเกษตรเนี่ยมีความรุดหน้าไปอย่างรวดเร็วนะคะ ด้วยเหตุผลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านการสื่อสารไร้สายนะคะ หรือการเชื่อมต่อทุกสรรพสิ่ง หรือว่าเราเรียกว่า Internet of Things นะคะ เรื่องของปัญญาประดิษฐ์ เรื่องของระบบอัตโนมัติ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถูกนำมาใช้เป็นเทคโนโลยีการเกษตรแบบแม่นยำสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งผลพวงของการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เนี่ยเกิดจากการต่อยอดภูมิปัญญาความรู้ของมนุษย์ตลอดในระยะเวลายาวนานที่ผ่านมานะคะ และโดยเฉพาะในช่วงที่มีการสื่อสารไร้พรมแดน มีการใช้ระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆ การเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วนะคะ องค์ความรู้ต่างๆด้วยนะคะ ที่นำมาใช้เนี่ยก็จะถูกนำมาใช้ในการผลิตทางการเกษตรมากขึ้นนะคะ การใช้เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เอามาใช้ในภาคการเกษตรเนี่ยมีสาเหตุหลักๆนะคะ ก็คือเรื่องของการขาดแคลนแรงงานในภาคการเกษตรนะคะ เรื่องของอายุขัยเฉลี่ยของเกษตรกรที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือคนทำการเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้สูงวัย คนหนุ่มสาวก็จะไปทำงานในเมืองหรือว่าไม่ได้กลับมาทำการเกษตร ทำให้คนที่เหลืออยู่ในภาคการเกษตรเนี่ยเป็นแรงงานที่สูงวัย ก็จะต้องมีการใช้เทคโนโลยีการเกษตรแบบแม่นยำสูงเข้ามาช่วยในการผลิตมากขึ้นนะคะ ในอนาคตอันใกล้นะคะ เราก็จะได้เห็นเรื่องของเครื่องจักรกลการเกษตรที่สามารถที่จะปฏิบัติงานได้เองนะคะ โดยอัตโนมัติ แล้วก็ยังเครื่องจักรกลเหล่านั้นก็ยังสามารถที่จะสื่อสารในระหว่างการทำงานด้วยกันเองได้นะคะ ตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของ robot tractor นะคะ ซึ่งเป็นแทรกเตอร์สำหรับเกษตรกรในอนาคตในอันใกล้นี้นะคะ โดยใช้ข้อมูลต่างๆผ่านดาวเทียมนะคะ ระบบการสั่งงานนะคะ แล้ว แทรกเตอร์แต่ละตัวเนี่ยก็จะสามารถที่จะปฏิบัติงานเองได้อัตโนมัติ แล้วก็ยังสื่อสารการทำงานระหว่างกันได้นะคะ มีมอนิเตอร์คอยติดตามควบคุมการทำงานของ robot แทรกเตอร์นะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างของเครื่องจักรกลการเกษตรในอนาคตอันใกล้ที่เราจะนำมาใช้กันนะคะ เรื่องของเครื่องจักรกลทางการเกษตรเหล่านี้เนี่ยนอกจากใช้เทคโนโลยีแม่นยำสูงแล้วเนี่ย เครื่องจักรกลก็ยังสามารถที่จะทำงานได้ตลอดเวลาทั้งกลางวันกลางคืนไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกนะคะซึ่งแรงงานมนุษย์ไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะคะ ทำให้เกษตรกรเนี่ยจะต้องมีความจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะแล้วก็มีการเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีเพื่อการผลิตทางการเกษตรเพิ่มมากขึ้นนะคะเมื่อสังคมไทยเนี่ยเข้าสู่ภาวะสังคมของผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แล้วเนี่ยในภาคการเกษตรก็จะขาดแคลนแรงงานในภาคการเกษตรหรือว่าแรงงานในภาคการเกษตรเป็นแรงงานที่สูงวัยนะคะทำให้มีการใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรเพิ่มมากขึ้นทั้งในเรื่องของปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วขนาดของเครื่องจักรกลเนี่ยก็อาจจะเป็นเครื่องจักรกลที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมีเทคโนโลยีที่ซับซ้อนมากขึ้นนะคะการพัฒนาเครื่องจักรกลเนี่ยสามารถที่จะทำให้เกษตรกรสามารถนำไปใช้งานได้สะดวกรวดเร็วนะคะโดยเฉพาะในการทำการเกษตรแบบแม่นยำสูงนะคะการเกษตรแบบแม่นยำสูงเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะส่วนแรกเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเกษตรแบบแม่นยำสูงที่ ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานนะคะเป็นลักษณะไม่ซ้ำซ้อนไม่ซับซ้อนนะคะอย่างเช่นเครื่องตรวจดินแบบพกพาหรือว่า Soil Test Kit นะคะเทคโนโลยี ตรวจสอบเรื่องของปุ๋ยสั่งตัดนะคะชุดตรวจสอบปุ๋ยนะคะอันนี้เป็นเทคโนโลยีง่ายๆนะคะแต่เราก็นับว่าเป็นเกษตรแม่นยำสูงแบบขั้นพื้นฐานนะคะประเภทที่สองก็คือเทคโนโลยีเกษตรแบบแม่นยำสูงที่มีความซับซ้อนนะคะอย่างเช่นการใช้ระบบดาวเทียมระบบ จี พี เอส มาใช้ในการควบคุมแทรกเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะต่อพ่วงกับเรื่องของรถเกี่ยวรถพ่นยาปุ๋ยต่างๆหรือว่าการใช้โดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับเหล่านี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีการเกษตรแบบแม่นยำสูงที่มีความซ้ำซ้อนนะคะ ในอนาคตนะคะเครื่องจักรกลทางการเกษตรเหล่านี้เนี่ยจะถูกเทคโนโลยีด้านปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ เข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้เครื่องจักรกลเนี่ยเรียกว่าฉลาดขึ้นนะคะเครื่องจักรกลทางการเกษตรฉลาดขึ้นสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากกว่าแต่ การใช้คนอย่างเดียวนะคะเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญที่จะเชื่อมต่อ กับเทคโนโลยีระบบอัตโนมัตินะคะ ก้าวเข้าสู่เกษตรยุค สี่จุดศูนย์ นะคะ แนวโน้มของภาคการเกษตรเนี่ยจะมีการใช้เทคโนโลยีสูงขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีสารสนเทศ และก็ระบบอัตโนมัติ การเกษตรแบบแม่นยำเนี่ย หรือว่าการเกษตรแบบแม่นยำสูงจะถูกนำมาใช้ในการทดแทนแรงงานในภาคการเกษตรเพิ่มมากขึ้นนะคะ สำหรับแนวโน้มของภาคการเกษตรจะเกิดปรากฏการณ์การทำการเกษตรแบบแปลงใหญ่นะคะ มีการรวมตัวกันนะคะ มีการเพิ่มประสิทธิภาพในการเพาะปลูกนะคะ จากการทำการรวมตัวกันเป็นแปลงใหญ่นะคะ การเพิ่มผลผลิตต่อหน่วยพื้นที่นะคะ แล้วก็การลดต้นทุนการผลิตนะคะ นี่คือแนวโน้มต่างๆสำหรับการเกษตรแม่นยำสูงในอนาคตนะคะ เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยสามารถเข้าถึงบริการทางเรื่องของการเงินนะคะ การลงทุนเทคโนโลยีต่างๆได้มากขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตต่อหน่วยพื้นที่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือลดต้นทุนการเพาะปลูก และการให้ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยมีความปลอดภัยต่อผู้ผลิตและผู้บริโภคนะคะ นี่ก็คือเรื่องของแนวโน้มของการใช้ เทคโนโลยีการเกษตรแบบแม่นยำสูงค่ะ